สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม Blue Archive นะครับ ในคลิปนี้จะพาไปลง สอบประมวลผลสอบยิงปืนนะครับ น่าจะครั้งที่ สิบ นะ มาดูกันที่ข้อมูลกันก่อนนะครับ ก็พื้นที่จะเป็นสนามสอบในอาคารนะครับ ศัตรูจะเป็นเกราะฟ้าหรือเกราะพิเศษนะ จะมี เอ่อ modifier พิเศษก็คือเพิ่มความเสียหายตามสัดส่วนจำนวนเอฟเฟกต์ ที่ได้รับก็คือโดน ซี ซี เยอะยิ่งโดน damage เยอะขึ้นนะครับ ความเสียหายของเอฟเฟกต์ประเภทเผาไหม้หนาวสั่นพิษ เสียงเชียร์เร่าร้อนแล้วก็ไฟช็อต จะแรงขึ้นนะครับ ศัตรูก็มีเลือดเยอะขึ้นด้วย มาเริ่มกันเลยนะครับ ทีมแรกผมจะใช้ตามนี้เลยนะครับ ก็จะเน้นไปที่ buff ตัวฮิโรโกะแล้วก็มีอาคาเนะ debuff ตัวหนึ่งเนี่ย
先に行く。しおりかな。
ผมเอาอาคาเนะยิงไปก่อนเลยนะครับ
対処いたします。
ก็ วน
火力支援悪霊退散ってことで。気をつけてね。
กิว อย่างนี้นะครับ ก็รอให้จัดการได้
行きます。
จากนั้นก็เหมือนเดิมนะครับ วน
丁寧にお願いいたしますね。
ซึ่งเอ่อชิโรโกะผมพอดียังไม่ถึงขั้นปืนสามนะ ยังเป็นปืนหนึ่งอยู่เลยนะครับ อันนี้ผมเติมเข้าไปเลยแล้วกันนะ ทำให้ damage อาจจะไม่ได้มากนักนะ
探索開始。火力支援、行きます。丁寧にお願いいたしますね。良い一年でありますように。焼き芋食べる。
狙いは
ถ้าใครปืนสามเนี่ยจะจะเร็วกว่านี้มากนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร ผมเอาเท่านี้แหละ จะ จะปั้นเอาแต้มก็ใช่เรื่อง แต่ว่าปั้นเสริมเอาแต้มมันก็ใช่เรื่องนะ อันนี้ทีมแรกผ่านไปนะ มาดูทีมที่สองนะครับ ทีมที่สองก็จะใช้ตามนี้เลยนะครับ ก็คือ damage หลักแน่นอนวาคาโมนะ ที่เหลือก็คือ buff แล้วก็เร่งค่าคอร์สอย่างเดียวเลยนะครับ เอามาสี่ตัวเพื่อให้วน skill ง่ายขึ้นนะ ทีนี้ผมจะรอคอร์สประมาณหกเกือบเจ็ด เนี่ย แล้วก็
ここを少し補強しておきましょう。
buff ทีนี้ก็ปล่อยไหลเลยครับ รอให้ skill มันระเบิดออกมานะ
爆発してください。
เมื่อกี้น่าจะไม่คริปกติจะผ่านแล้วนะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ
まだまだ足りませんね。
แล้วก็ทำเหมือนเดิมนะครับ
そこでお亡くなりになりなさい。
補強しておきましょう。
爆発してください。
skill มันเหลือ ผมกดไอ้นี่ไปเลยแล้วกัน
許さない、許さない、許さない。
โอเค
まだまだ足りません。逃がしませんわ。
ここを少し補強しておきましょう。
รอให้ อ่ะใส่
許さない、許さない、許さない。
skill damage เข้าไปก่อน
爆発してください。逃がしませんわ。
เออรู้สึกว่ามันเบาลงไปเยอะเลยวะ ก่อนหน้านี้ผมทำได้ดีกว่านี้
興味深い結果ですね。
ありがたいことです。
น่าจะอยู่ที่ เอ่อ คริไปคริด้วยนะ
ご満足
ได้เท่าไหร่โอ้ต่ำเตี้ยเรียดินมาก
いただけましたでしょうか。
ตอนผมซ้อมอ่ะ ผมได้เยอะ ผมได้ประมาณ เอ่อ เจ็ดหมื่นแปด เจ็ดหมื่นเก้า ได้เยอะกว่านี้นะครับ ก็นั่นแหละ คิดว่าเกี่ยวกับดวงด้วย อันนี้คือคิดว่าดวงซวย ก็ไม่เป็นไร ผมไม่ได้กะจะเอาแต้มเยอะอยู่แล้วนะ เอามาทีมที่สามนะครับ ผมจะใช้ อันนี้จะเป็นทีมสถานะนะครับ สถานะหนาวสั่น แล้วก็มีเผาไหม้ด้วยเสริมมา
邪魔者は排除する。
みんな、こっちよ。
よいしょね。
กดค่าคอร์สไว้ก่อนเลย
真心いっぱいですよ。
แล้วก็ยิงได้เลย ที่เหลือก็รอสถานะทำงานนะครับ มันโดน damage เรื่อย
場所を移動する。
ๆ อันนี้โยนไป ถึงระยะก็โยนพิเศษได้เลยอยู่ไหน
ほら、
กดค่าคอร์ส
真心いっぱいですよ。呼吸を行う。
เดี๋ยว ไม่ขัด ไม่ขัด skill พื้นฐาน
目標を捕捉。
ตี
迅速に行こう。
เหมือนเดิมนะ
とりあえずおかわりなら
おかわりならたくさんありますよ。
そこ。
気をつけてください。
悪くない。
อันนี้เร็วกว่า เร็วกว่าทีมสองเยอะเลย
なんか、いつの間にか終わったね。
โอเค คะแนนดีสุดนะครับ เดี๋ยวก็ดูตอนจบหน่อยว่ารวมเราได้กี่คะแนน หายไปจริงด้วย หายไป สองพัน ตอนนั้นนี้ผมลองซ้อมไม่ใช่ สองพัน นะหายไป สามพัน เลย ผมลองซ้อมมาผมได้ สองสามเก้า นะ อันนี้เหลือ สองสามหก เอง แต่ก็ไม่เป็นไรช่างมันนะครับ ผมไม่ได้กะเอาแต้ม ก็มาแชร์ให้ดูว่าผมเล่นผ่านยังไงนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปเท่านี้ครับ สวัสดีทุกคนครับ